มาเด้อ มากินหมกปลานำกัน อันนี้เป็นปลาสากเด้อค่ะเด้อ เป็นปลาสาก เป็นปลาทะเลค่ะ เนื้อก็คล้ายๆปลาค่อ แต่มันเป็นปลาทะเล เนื้อมันก็จะแน่นกว่าค่ะ ปลาทะเลนี้เนื้อแน่นกว่าปลาน้ำจืดค่ะ ช่วงแรกที่หนูมาอยู่ชุมพรน่ะ หนูก็จะบ่ชินนะคะ บ่ได้ชินเลยกับการกินปลาทะเล เพราะว่าคนมันติดปลาน้ำจืดนะ ติดปลาดุก ติดปลาค่อ ติดปลากบ เนื้อมันจะนิ่มได้ค่ะ แตกต่าง แต่ว่าปลาทะเลนี่เนื้อแน่น แต่ว่าตอนนี้ชินแล้วค่ะ อยู่มา 9 ปีละ <laughs> หยิบมา ไม่เป็นไร แซ่บเหมือนเดิม เอ๊ะ ลืมหมากกระถิน ได้แล้วค่ะ กระถินเหี่ยวๆ เฮ้ย เก็บมาเมื่อวาน มันคือเหี่ยวไวแท้วะ หรือว่าเมื่อวานมันฮ้อน เมื่อวานอากาศฮ้อนแฮงค่ะ ดินข้างๆนี่เขาเปิดป่าค่ะ ที่ที่หนูอยู่นี่มันเป็นป่าค่ะ เนี่ย ดินข้างๆนี่เขาเปิดป่า เอาต้นไม้ต้นไรออกอะค่ะ เอาแบบแปนๆเลย ธรรมดานี้ป่านี่นึกว่าป่าดงดิบ แต่ว่าตอนนี้แปนละ สงสัยเสร็จแล้วค่ะ เขาเฮ็ดมาอาทิตย์นึงแล้ว สงสัยแล้วล่ะ ก็ดีอยู่ สุขภาพจิตจะได้บ่เสีย เพราะว่าเสียงดัง แต่ก็ว่าอย่างว่าล่ะเนาะ เขาก็บ่ได้ผิดหยัง ก็เป็นที่ดินของเขา กินกับข้าวสวย ทางก็เฮ็ดงานบ้านแล้วค่ะ เมื่อเช้านี่กลับมาจากส่งลูกนะ ว่าสินั่งอยู่ข้างนอกนี่แหละค่ะนี่ นั่งก็บ่ได้ค่ะ ยุง จักยุงลายยุงหยังแล้ว โตใหญ่คือหยังนี่ นึกว่าต่อค่ะ โตใหญ่มาก โอ้ แสดงว่าป่านี่มันอุดมสมบูรณ์ตั๊ว น่าจะมาจากป่านั่นนะคะ มันบินมาเพราะว่าเขาเอาต้นไม้ออกเนาะ มันแปลนเนี่ย <laughs> มันก็เลยบินมาป่านี้ <laughs> ไม่เป็นหยังหรอกค่ะ ปรับตัวเอา จุดไฟอูดเลย ฮะ แซ่บอยู่ดอกจ้า มันบ่เต็มปากเต็มคำ แซ่บอยู่ค่ะ ที่เห็นสีมันเข้มๆ เพราะว่าหนูเอาข้าวคั่วใส่นำ สิ่งหลายๆ อย่างที่หนูถ่ายทอดลงไปอะ เป็นชีวิตจริงของหนูเองละค่ะ คือเรียนจบมัธยมแล้วก็บ่ได้เรียนต่อค่ะ มาใช้ชีวิตกับครอบครัว มีแฟน มีลูก อยู่มา 9 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้อายุ 28 ถามว่าเฮ็ดงานบ่ เฮ็ดค่ะ ปลูกผักสวนครัวขาย ทำขนมปังขายพร้อม ส่งตามร้านอาหารน่ะ รับทุกอย่างค่ะ ที่สามารถทำอยู่ที่บ้านได้ เป็นแม่บ้านพร้อม ทำงานพร้อมค่ะ ฝากช่องติ๊กต็อกแหน่เด้อค่ะเด้อ ช่องติ๊กต็อกของหนูอะ หนูลง แบบว่าใส่เสื้อผ้านี่ค่ะ เหมือนกันที่ใส่เสื้อผ้านี่ อ๋อ เหมือนเสื้อตัวนี้หนูใส่ให้เบิ่งแล้วว่ามันเป็นแบบนี้ ใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าพี่ๆ เพื่อนๆ ชอบกะกดเข้าไปในติ๊กต็อกแล้วกะไปสั่งกันได้ค่ะ ใส่ให้เบิ่งเลยได้นี่ เป็นแบบให้เบิ่งเลยค่ะ ของจริงแบบตรงปกอะค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ สั่งไปใส่ออกมาก็เป็นแบบนี้ค่ะ บ่ต้องเดาเลยว่าใส่ออกมาจะเป็นแบบใด เป็นแบบนี้ค่ะ ใส่ให้เบิ่งแล้ว กดเข้าไปเบิ่งได้เลยนะคะ ติ๊กต็อกของหนูอยู่ในโปรไฟล์อะค่ะ มันมีช่องยูทูบแล้วก็ช่องติ๊กต็อก กดเข้าไปได้เลยค่ะ ไปหาเลือกสรรกันเลย มีสินค้าหลายอย่างค่ะ ลงไว้ให้เยอะเลย กดสั่งซอยแหน่เด้อค่ะเด้อ อุดหนุนแม่ลูกหนึ่งแหน่เด้อค่ะ